มื้อนี้ข้อย อั่น ผัดผัก เมนูกับข้าวข้อยมื้อนี้ ผัก อั่น คะน้า ซื้อมาแต่มื้อสามสี่มื้อแล้ว กำลังสิเหลือง เอาไว้โดนบ่ได้ตั่วนี่ว่ามันเหลือง ใบกำลังเหลืองเลย โอ้ย เสียดาย ช่วงแรกแรกใบเขียวมันสดนะ ว่ามันออกมาจากสวน บัดนี้ใบเหลืองลงเหลืองลง <laughs> ไปผัดตั่ว ก็ว่าสิผัดใส่มาม่า ว่าสิผัดใส่มาม่าอยู่ ไปผัด ผัดใส่ผักเลย ใส่เครื่องปรุงก็มีครบชุดเลยเครื่องปรุง ซอสหอยนางรมข้อยก็ซื้อมามีหมด รสดี ผงชูรส น้ำปลา ซอสฝาเขียวก็ใส่เบิดเลย ไปผัดใส่ผักหั้นนะ บ่ใส่หมูเดะ ผัดผัก ผัดผักคะน้า ทื่นกับข้าวเหนียวข้อยนี่ <laughs> แซ่บคือเก่า กินเจเดะ ผักมันกำลังสิเหลือง กำลังเริ่มเหลือง มื้ออื่นมื้อรื้อนี่ฮ้วยกินบ่ได้เลย มีแต่ดึกถิ้ม อันใบนำขอบขอบมันนั่นเหลืองเบิด อันใบข้างในก็สิเหี่ยวแหน่จักหน่อยนะ ใส่ต้มมาม่าผัด เหลืองไป มันหลายมื้อแล้วนะ ลืม จนสิเหี่ยวเลย ผัดคะน้า ผัดผัก บ่มีหมู บ่ต้องใส่ คร้านใส่ กินแบบเมนู อั่น เมนูกินเจ กินเจช่วงนี้ กินเนื้อหลายบ่ดี กินเจมันจั่งแซ่บ กินเนื้อมันบาป ห้ามกินเนื้อสัตว์บาป ห้ามกินเนื้อสัตว์บาป มื้ออื่นจั่งหากินใหม่ มื้ออื่นนึ่งปลาบ่มื้ออื่น ปลาเหลือตัวหนึ่งอยู่ ลวกผักตำแจ่วก็ได้ พอ กินแนวอันนั้นบ่แซ่บ ต้องกินเบียร์จั่งซี้จั่งแซ่บ ลวกผักตำแจ่ว <laughs> กินแบบลูกทุ่ง ปลากระป๋องเหลืออยู่สองผง ปลากระป๋องก็มี จั่งว่ากันใหม่มื้ออื่น ให้มันฮอดมื้ออื่นก่อน <laughs> มื้อนี้เอา เอ่อ ลวก อั่น เอิ้น ผัดผักก่อน ผัดผักคะน้าไม่ใส่หมู <laughs> ผักอยู่เหลือง มื้ออื่นมื้อฮื้อคันอันนั้นก็ไปดึกสิหมูป่าเลย ดึกกันฟาดถิ่มหมูป่ามันเหลือง ใส่ต้มมาม่ามันก็เหี่ยวเหี่ยวนะมันกินบ่แซ่บ มันวิตามินก็บ่มีนะมันเหลืองเบิด อย่าดึกถิ่มหมูป่าเด้อโลด <laughs> ขาดสารอาหารแล้วเว้ย